ยาสิไลเสียถิ่มพงพันพี่น้องเก่า ยาสุละเผาเสื้อไปย่องผู้อื่นดี กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนลูกทุ่งหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้าเดือน พาเลาะค่ะสำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่2ธันวาคม 2565สำหรับมื้อนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้องจ๋าลมว่อยๆพัด ใบไม้ใบไหลหล่นเต็มดินพี่น้องจ๋าอากาศเริ่มหนาวเริ่มลดลงอุณหภูมิเริ่มลดลง รักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเนาะค่ะอัปเดตข่าวของน้องแอ้มชลธิชาค่ะ คำสัญญาที่ชานุมานมื้อนี้สุดปังค่ะพี่น้องค่ะ ทะลุไปแล้ว8ล้านวิวพี่น้องจ๋าเฮ้เฮ้เฮ้น้ำกันพี่น้องเฮ้น้ำกันยินดีกับน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะ สำหรับคำสัญญาที่ชานุมานซึ่งอยู่กับค่ายซ่องเดอค่ะปัจจุบันเดี๋ยวนี้น้องแอ้มชลธิชา ก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายแกรมมี่โกลด์ละค่ะ แล้วในไวๆนี่ก็อาจสิมี เพลงออกมาให้พี่น้องเฮาได้ฟังเนาะค่ะแต่ก็ยังเป็นเพลงที่อยู่กับค่ายซ่องเดอขึ้นแท่นน้องใหม่มาแรงแห่งแกรมมี่โกลด์ค่ะตอนนี้ ส่วนกับแกรมมี่โกลด์ก็สิเป็นปีหน้าค่ะพี่น้องค่ะกับประมาณต้นปีจังสิมีเพลงสำหรับน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะก็คือคำยืนยันจากอาจารย์สลาคุณวุฒิค่ะปังมากค่ะสำหรับแอ้มชลธิชาสาวน้อยมหัศจรรย์ตอนนี้คำสัญญาที่ชานุมานขึ้นชาร์ตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเป็นอันดับที่1ค่ะของอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ กาขอแสดงความยินดีกับน้องแอ้มด้วยนะคะยินดีกับความสำเร็จกับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตน้องแอ้ม กาขอให้น้องแอ้มเจริญเจริญต่อไปค่ะกาขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องแอ้มค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ